Matches from this venue, the Estadio San Mamés in Bilbao. I'm your match commentator, Derek Ray, and sitting alongside me, the former Arsenal, West Ham and Coventry midfield player, Stuart Robson.
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับทางด้านลีดส์ยูไนเต็ดแล้วครับ
To believe
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรบกวนเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคม 2568 เวลา 2 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยครับ ในส่วนของสถิติการเจอกันของทั้ง 2 ทีมครับ 5 นัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเอาชนะไปได้ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้กับลีดเลยครับ โดยหนล่าสุดที่เจอกันต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2023 ครับเป็นทางด้าน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเฉือนเอาชนะไปได้2-0 ครับก็มาดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับคอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ
This is the team Manchester United will go with. Harry Maguire plays alongside
ครับผู้ตัดสินเป่าเคลียร์ลูกเริ่มเล่นครับจะเป็นทางด้าน
And the idea is to have
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดสีแดงจะบุกจากซ้ายไปขวา
problems for the opposition.
บอลตัดมาได้นะครับ อามัดเดียโรเล่นมาบูโน่เฟอร์นันเดสบูโน่หนีมา <laughs> สุดท้ายไม่ผ่านเลยครับ บอลของลีดครับธนากะเล่นมาที่โซรามอน ฝั่งประตูกลาง ตรงนี้ไม่ผ่านนะวิแม็กไกว
Leeds unable to
ลิซันโดมาติเนสไหลออกขวามามาซาราอุย อูกาเต้ฝากมาทางด้านกลับซ้ายครับดอกู
Mateus Cunha.
ไปดูคุณย่าพาไปเองครับตรงนี้ <laughs> พาไปเองทางด้านกลับซ้ายครับคุณย่าดึงเข้าในมาแล้วจะฝากให้บูโน่ตรงนี้ ไม่ผ่านเลยครับ บอลส่วนของลีด ยกออกทางด้านกลับซ้ายมาว่างๆเลยครับโซโลมอน เราสั้นตรงนี้ไม่ผ่านทางด้านมาซาอุย แต่ยังเป็นบอลบุกของ
Can he find the right
ลีดต่อนะครับฝากมาตรงนี้แล้วซัดเองโอ้โหไม่ตรงกรอบครับบอลเนินข้ามคานออกไปโอกาสทักทายครั้งแรกเป็นของทางด้านลีดยูไนเต็ดนะครับ วันนี้ไบดินเดียก็ได้มีโอกาสเฝ้าเสาเป็นตัวจริงนะครับเนื่องจากอังเดโอนาน่าครับได้รับอาการบาดเจ็บครับ วางยาวมาตรงนี้ติดทางด้านเจมส์ ลิซันโดมาติเนสไหลออกซ้ายมา
Cunha.
ดัวกู แล้วเปิดเกมมาเป็นทางด้านลีดครับบุกโถมเข้าใส่หนักเลยครับแล้วมาตรงกลางตรงนี้โล่งๆแล้วซัดตรงนี้โอ้โหไปดีๆครับ super save เลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่เสียประตูขึ้นนำครับ โอ้โห เกือบไปครับลูกนี้เป็นลูกเตะมุมของทางด้านลีด บอลวางยาวขึ้นมาติดทางด้านดาโร ตรงนี้เก็บเล่นไม่ได้ครับโซโลมอนจะพาแหวกตรงนี้ อาเดสันตรงนี้ <laughs> ไม่ผ่านอูกาเต้สุดท้ายยังเป็นลูกเตะมุมของรีส บอลแหวกไปตรงนี้ของอลอนสันครับจะยิงแล้วครับติดทางด้านอูกาเต้นิดหนึ่งครับ ข่าวทางด้าน การซื้อขายนักเตะแมนยูล่าสุดตอนนี้ก็เป็นที่น่าลำบากครับอย่างเอมบูโม่ครับที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามตามจีบมาแล้วมากกว่า 48 วันครับก็ตอนนี้ยังไม่บรรลุข้อตกลงกับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดครับมีข่าวล่าสุดมาเหมือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะชั่วนะครับเพราะว่า เอมบูโม่ครับ เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยตั้งค่าตัวสูงถึง 70 ล้านปอนด์ครับ ซึ่งทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ต้องการจ่ายสูงถึงขนาดนั้นครับก็ยังดึงเชงกันอยู่ครับตอนนี้แล้วเซิร์กซีซัดตรงนี้ก็ยังติด ผู้รักษาประตูนะครับเบาเกินไป แล้วข่าวล่าสุด เหมือนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับ ก็เหมือนจะ ไปให้ความสนใจกองหน้าอย่างนิโคลัสแจ็กสันครับของเชลซีครับที่ตอนนี้มีตัวแทนอย่างจอเปโดแล้วก็ทางด้านเลียมดีแรบครับที่เพิ่งซื้อเข้ามาใหม่ครับของเชลซีตอนนี้ นิโคลัสแจ็กสันครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ มีข่าวมาว่าสนใจที่จะเซ็นสัญญากันเข้ามาครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงกับดีลนี้ครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันครับว่าอยากได้หรือไม่ครับทางด้านนิโคลัสแจ็กสันของเชลซีครับ ในส่วนของ เดี๋ยวมันต้องมาดูตรงนี้ก่อนคุณย่าครับ ซัดตรงนี้กะให้เสียบเสาครับบอลมันถักเสาไปนิดหนึ่ง ในส่วนของแอดมินคิดว่านิโคลัสแจ็กสันก็ เป็นดีลที่ไม่ได้แย่ครับแต่ว่าถ้าเอามาเป็นตัวจริงเนี่ย คงยังไม่ได้ครับเพราะว่า เพื่อนๆคงเห็นหลายต่อหลายนัดครับที่นิโคลัสแจ็กสันครับมีโอกาส เยอะมากครับที่เล่นกับเชลซีครับแต่ว่า ยังไม่เฉียบขาดพอครับยังฝากผีฝากไข้ไม่ได้ครับแต่ถ้าเอามาเป็นตัว backup เนี่ยก็ ถือว่าเป็นตัว backup ที่ดีคนหนึ่งครับทางด้านนิโคลัสแจ็กสันแล้วมาดูตรงนี้ลิส ต่อไปก็เป็นทางด้านเจมส์ครับจะซัดยังไม่ผ่านนะวิแม็กไกว บอลของดาวกู เล่นมาที่ริซาโดมาติเนสย้อนกลับมาตั้งที่บายินดี คือถ้าถามถึงนิโคลัสแจ็กสันเนี่ย ตอนนี้มันดีกว่ากองหน้าแมนยูที่มีอยู่ไหมก็ ถามว่าดีกว่าไหมก็ ดีกว่านิดนึงครับแต่ว่าก็ยังไม่ถึงขั้นก้าวกระโดดขนาดนั้นครับ ถ้าอยากยกระดับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ควรที่จะ หากองหน้าที่ฝากผีฝากไข้แล้วไว้ใจได้มากกว่านี้ครับ มาซอุยย้อนคืนกลับมา ฮาวิแม็กควายเล่นกันทางด้านบูโน่เฟอร์นันเดสครับ เซิร์กซีไหลออกทางด้านกลับซ้ายมาไปดูคุณย่า เล่นมาที่ดอกู แล้วแทงมาช่องนี้ก็ ยังเก็บเล่นได้ครับ บอลวางยาวขึ้นหน้ามา อารอนสัน ตรงนี้ไม่ผ่านมาซอุย แล้วดาโรฝากมาที่อามัดเดียโรอามัด โยกหนีมาได้2ครับตรงนี้อามัด <laughs> ไม่ผ่านธนากะแล้วครับ จูเนียร์ ฝากประตูกลาง อารอนสันแล้วขวาว่างอยู่ครับตรงนี้แล้วแทงมาตรงกลางเลย ฝากมาตรงนี้แม็กควายแล้วแทงช่องนี้แล้วซัดตรงนี้บายินดีก็ super save อีกแล้วครับโอ้โหนี่นะครับ เป็นโอกาสของรีดครับมีมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตอนนี้ ดอกู เชื่อมมาที่เมทุคุณย่าฝากประตูกลาง อามัดเยโร อามัด <laughs> จะแหวกตรงนี้ก็ยังไม่ผ่านแล้วครับ เป็นบอลสวนของรีดอีกครั้งหนึ่งธนากะ แทงออกซ้ายมา อารอนซัน ฝากมาแล้วยกไปตรงนี้บอลหลุดออกนอกกรอบไปเลยครับ
Lisandro Martinez. Mateus Cunha.
โบโนเฟอร์นันเดสไหลออกซ้ายมา ดอกู ยังได้อยู่ครับทางด้านดอกูโอ้โหแล้วกระชากมาตรงนี้บอลทางด้านกาบซ้ายพาเข้าในกรอบที่โทษตรงนี้จับยาวครับดอกู โอ้สุดท้ายไม่ได้เปิดครับ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับเป็นว่ายังทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอกันไป0-0ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับเดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ นะครับผู้ตัดสินเป่าเคลียร์ลูกเริ่มเล่นครึ่งเวลาหลังครับจะเป็นทางด้าน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดสีแดงจะบุกจากขวาไปซ้ายบ้าง อูกาเต้ ฝากประตูกลางเสิร์กสีตรงนี้โอ้โหโดนสกัดไปไม่ได้เอาแล้วอามัดหลุดมาเลยครับอามัดเดียโรได้ล่อเป้าแล้วซัดตรงนี้1-0ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำแล้วครับ โอ้โหผู้เล่นแนวรับของรีดผ้าครับแล้วอามัดครับไม่ทำให้ผิดหวังครับ ขึ้นนำแล้วครับอามัดเดียโรครับ เจ้าหนูคนนี้ไม่ธรรมดาครับวิ่งไปกอดกับ ทางด้านรูเบนอมรินนะครับเฮดโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นี่ครับอามัดขยันครับไปไล่บีบมาจนได้แล้วหลุดมาได้ล่อเป้าซัดด้วยซ้ายตรงนี้ก็ไม่พลาดเลยครับ เจอช่องแบบนี้ครับซัดด้วยซ้ายครับบอลพุ่งเสียบเสาเข้าไปเลย นับหนึ่งนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจากทางด้านเจ้าหนูอามัดเยโร่ครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่จะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมในฤดูกาลถัดไปเลยครับ แล้วตรงนี้ดาโร่ไปสไลด์โอ้โหไม่เจอบอลเลยครับแล้วโดนกระชากมาทางด้านกราบซ้ายตรงนี้ บอลโยกหนีตัดเข้าในมาแล้วเจอช่องหักกลับเข้ามาแล้วซัดตรงนี้โอ้โหบายิดี super save เลยครับ เล่นแบบนี้อังเดโอนาน่ามีร้อนๆหนาวๆเลยครับทางด้านบายินดี แล้วจะเป็นบอลสวนของแมนยูมาดูคุณย่าพาขึ้นมาเองคุณย่าพารากตัดเข้าในมาแล้วฝากมาบูโน่เล่นชิงตอกส้นกลับมาที่อามัดเดียโรจะซัดตรงนี้ติดสกัดนิดหนึ่ง สุดท้ายเคลียร์ทิ้งออกมาก่อนครับ ครึ่งหลังมาแก้เกมมาดีนะครับรูเวนอโมริมครับ บอลฝากออกทางด้านกลับขวาครับอามัดพาเหลียงจีมาอีกแล้วครับแล้วซัดเองตรงนี้ <laughs> มันโค้งไม่พอครับขอโทษเพื่อนเลยครับตรงนี้ ประตูที่2ยังไม่มาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บอลวางยาวขึ้นมาของลีดครับ ยังไม่ผ่านมาซาอุย บุกาเต้ ฝากมาที่อามัดเยโร่ไม่ผ่านจูเนียร์ โซโลมอนพาเลี้ยงหนีตรงนี้ ยังได้อยู่ตรงนี้เมตูคุณย่าขออภัยครับเป็นทางด้านมาซาอุยครับตัดเอาไว้ได้ ดาโรฝากมาทางด้านเซิร์กซีเจอหลุม2จะไปเองไม่ผ่านนะครับ บอลของทางด้านจูเนียร์ ให้มาที่โซโลมอน ฝากมา อามัดเยโร่ บอลของทางด้านดาโร เล่นกับทางด้านอามัดเยโร่ ดาโรโอ้โหพาแตะแล้ว ชวนวิ่งครับตรงนี้ <laughs> สุดท้ายจูเนียร์สกัดได้ครับ
United throw in coming up.
โอ้เริ่มครึ่งเวลาหลังมานี่แมนยูนี่แก้เกมมาดีครับ ขึงบุกใส่ลีดอย่างหนักเลยครับตรงนี้ อามัดฝากมาใหม่ถึงคุณย่า แล้ว อารอนซัน ดึงไหลออกขวามาแล้วครับ เจม พากระชากมาแล้วครับตรงนี้มีดอกูประคองสุดท้ายโอ้โหทำได้ดีครับทางด้านดอกู ฝากมาเล่นที่บูโน่เฟอร์นันด์ เมดูคุณย่าวิ่งทำทางมาแล้วคุณย่ามีพื้นที่มีเวลาแล้วครับเมดูคุณย่าพาเลี้ยงจี้เข้าในกรอบเขตโทษตรงนี้สุดท้ายก้มหน้าซัดเองโอ้โห ตัดสินใจไม่ดีครับตรงนี้ แล้วถอดดอกูออกนะครับส่งเมสันเมาส์ลงมาเล่นบ้างครับทางด้านรูเบน อโมริมครับ ลูกเตะมุมครับบูโน่เปิดยัดมาแล้ว <laughs> บอลเป็นของ สุดท้ายมาเป็นโซลามอนครับเก็บบอลได้ เล่นมา บอลทางด้านกาบขวาโอ้โหเจมจะแตะหนีตรงนี้แม็กควายครับเข้ามาสกัดไม่เจอบอลเลยครับ โอ้โหตรงนี้ บูโน่เฟอร์นันเดสมงย้อนตั้งกลับมา ยังมาเข้าทางเจม อารอนซัน ไม่ผ่านแม็กควายลูกชอย้อนกลับมาตั้งที่ บายินเดีย มาติเนส หัวดยาวขึ้นหน้ามาเลยครับเซิร์กซี่ อามัด เล่นมาที่ เซิร์กซี่โอ้โหแล้วหลอกหัวทิ่มเลยครับตรงนี้แล้วหลุดมารอเป่าแบบนี้โอ้โห กินไม่ได้ครับตรงนี้นี่นะครับความเฉียบขาดครับยังไม่คมพอครับเซิร์กซี่ครับ มีโอกาสแล้วครับแต่จบไม่คมครับ ยังปิดเกมนี้ไม่ได้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจม หัวยาวมาตรงนี้ก็ลึกมาถึงบายินเดีย บอลอยู่ที่ลูกช่อไหลออกขวามา อามัดเดียโร พา กระชากมาแล้วครับดาโลพามาจนสุดเส้นแล้วลากตัดเข้าในมาจะให้อามัดตรงนี้ <laughs> ติดนิดหนึ่ง จะเป็นบอลสวนของลีด ฝากมาที่ธนากะ ซาโลมอน เล่นมาตรงกลาง อารอนซัน แล้วแทงมาสวยเลยครับโซโลมอนยกมาลงตรงนี้แล้วซัดตรงนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหบอลมันเหินข้ามคานออกไป คู่เรา ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับ AI ครับส่งอีริกเซนลงมาครับความจริงนี่หมดสัญญากับทีมไปแล้วครับทางด้านคริสเตียนอีริกเซนครับ ต้องขออภัยด้วยครับ AI เปลี่ยนตัวให้อัตโนมัติครับ
10 minutes left for play.
ดาโรครับ พากระชากมาทางด้านกาบขวาครับโล่งๆแล้วครับตรงนี้ดาโล หักกลับเข้าในมา อามัดแล้วซัดตรงนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบเลยครับ โอ้ยังฝั่งไม่ได้ครับแบบนี้แมนยูก็
I just hope he won't be regretting that.
ยังพอวงอยู่นะครับ ตามหลังแค่ประตูเดียวก็ยังไม่ อุ่นใจครับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
Well, with the minutes ticking away, United on the cusp of recording a victory in this one.
มาดูคุณย่า
Your assessment of their performance?
พาไปเองครับทางด้านกาบซ้ายครับคุณย่าหยอดเข้าในมาไม่ถึงเซิร์กซี่ อามาเดียโรฝากมาเซิร์กซี่แล้วปั่นเองตรงโอ้โหยังตรงตัวผู้รักษาประตูครับ โอ้ทำไม่ได้เองครับทางด้านเซิร์กซี่ครับโอกาสไม่ใช่ไม่มีครับ ยังฝังเกมนี้ไม่ได้ครับ อารอนซัน หาเหลียงแหวกมาเองโอ้โหแล้วกระชากหนีแม็กควายมาแบบนี้หลุดมาแล้วครับตรงนี้แล้วไล่รอเป้าซะตรงนี้1-1ครับกลับคืนสู่เกมครับทางด้านรีดครับนี่เลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ปิดเกมไม่ได้ครับสุดท้ายครับโดนตามตีเสมอครับ โอ้โหลีดครับแสบจริงๆครับในช่วง3นาทีสุดท้ายครับก่อนหมดเวลาการแข่งขันครับ ก่อนหน้านี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีสิทธิ์ ฝังครับแต่ว่านี่เลยครับบอลสวนมาครับกระชากลากเลื้อยมาคนเดียวแล้วซัดด้วยซ้ายตรงนี้บายินเดียก็หมดสิทธิ์เซฟเลยครับ อัวรอนสั้นครับ ซัดให้รีตามตีเสมอได้สำเร็จครับ
So back underway. One goal apiece here.
ยังไม่ยอมครับแมนยู อามัดฝากกลับเข้าในมาเซิร์กซี่ <laughs> ไม่ผ่านธนากะ โซโลมอนเล่นมาตรงนี้ บอลทางด้านกาบขวาวางยังไม่ผ่านวิแม็กไกวลูกชอไหลออกซ้ายมา เมสันเมาส์เชื่อมมาที่บูโน่เฟอร์นันด์ ดุดคุณย่า ผากระชากมาเองแล้วโอ้โหแล้วข้างในว่างเหมือนกันครับเมตูอุดคุณย่าหลุดมาแบบนี้แล้วซัดเองโอ้โหเหลือจะเชื่อครับเลือกยิงเองครับข้างในมีเพื่อนไม่ส่งครับ โอ้คุณย่าครับตัดสินใจพลาดอีกแล้วครับ อู้ยังแซงนำไม่ได้ครับแมนยู บอลยกขึ้นหน้ามา ติดลูกช่อ เซิร์กซี่ <laughs> เลี้ยงไปเข้าทางดื้อๆเลยครับ แล้วเรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้นะครับสุดท้ายทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอกันไป1-1แหละครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับและก่อนที่จะจากลาไปในวันนี้ครับผมมีสินค้าดีๆมา แนะนำในช่วงท้ายวิดีโอครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนด้วยนะครับผม ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูกผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับจอย BSP D8 รองรับทั้งเกม PC เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation 5 และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วยความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับมีบลูทูธเวอร์ชัน5.2 มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ RGB จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ